สวัสดีค่ะเฟิร์นค่ะ
สวัสดีครับ โฟครับ
ก่อนอื่นนะคะ เฟิร์นก็จะขอขอบคุณน้องโฟร์โม
โฟร์โม
ส
ดโฟก็ขอขอบคุณด้วย
เพราะว่านะคะน้องโฟร์โมสส่งขนมปังมาให้เฟิร์นรีวิว โอ้โห
ว้า ว
นี่อยากรู้ใช่ไหมว่าขนมปังอะไร แทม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 นี่ค่ะเป็นขนมปังคิตตี
ทำไมต้องมีเสียงด้วยอ่ะเจ๊เฟิร์น
้ ของ Hello Kitty นะคะ นี่สวยมากเลยนะคะ เฟิร์นก็ขอขอบคุณมากเลย
น่ากินอ่ะ
โห ขนาดยังไม่เอาออกมาจากถุงเนี่ยนะคะ ก็แบบว่า slow มากอะ่ะ
อืมฮัลโหลไล
นี่ค่ะ เฟิร์นก็จะเล่นอย่างทะนุถนอม
ให้มากที่สุด
นี่ นี่
ส่วนโฟก็เล่นอันนี้
มีของมีตาของ Hello Kitty ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เฟิร์นก็แกะกันเลยดีกว่า
แต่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 โฟก็ชอบเอาชุบนมมากกว่า
นี่ขนมปังเป็นยาวๆ
งาม
ขนมปังยิ้ม
ยิ้ม
อืม ปากใหญ่ไปหน่อย นี่ของเฟิร์น
อืมยิ้มยิ้ม
โอ้โห กลิ่นขนมปังเนี่ยนะคะก็หอมมากๆเลย
ยิ้ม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 ้
โอ slow มากด้วยค่ะ ดูดิ นี่ นี่นะคะ
ของเจฟเฟิร์นขาดเยอะหน่อย
นี่แป๊บหนึ่งบีบให้ดูก่อน slow มาก อ่ะ
หอมกลิ่นขนมปังอ่ะ
หอมมากเลย น่ากินมากเลยนะคะ แต่ว่ากินไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันอันตราย มันไม่ใช่ของจริง
ใช
นี่เดี๋ยวเฟิร์นจะให้ดูว่ามัน
่
slow ยังไง นี่มาดูกันเลย นี่เดี๋ยวเฟิร์นจะทำให้ดูว่ามัน slow ไหม นี่ โอ้โห slow อะ slower ใช้ชีวิตแบบ slow life ของโฟกเป็นไงบ้างคะ นี่ของโฟกก็มีนะ
ก็เจ๋งมากเลยบีบก็นุ่มแต่ไม่สโลว์
ไหนไม่ slow หรอ ตอนนั้นเฟิร์นบีบยัง slow อยู่เลย นี่ slow
อ๋อ
ทำไมจะไม่ slow นี่เฟิร์นซื้อมาเองเลย
สโลว์ได้ไง อ่ะ
แต่มันไม่แน่ใจว่าเป็นของแท้หรือเปล่า นี่ นุ่มมากเลย
โอ
หอมด้วยนะคะ
้
นี่เดี๋ยวเฟิร์นจะให้โฟกลองจับของเฟิร์นบ้างว่าเป็นยังไง
หอมจริงด้วย เย้
อ่า เป็นยังไง
นุ่มมากเลยอ่ะ
มันรู้สึกเป็นยังไง เออใช่นุ่มมากเลยอ่ะ
มันนุ่ม แล้วก็สโลว์อ่ะแล้วก็มีกลิ่นด้วยนะ
โดนโดน อันนี้ก็จะแบบว่า
ดูดเข้าไปปุ๊บหอม
slow นิดเดียวอันนี้แบบว่า slow มาก นี่ นุ่มมากด้วย ทั้ง slow ทั้งนุ่มอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่นี่ไงลองดูลองดูลองจิ้มดู
ยืด ยืดได้ไหมอ่ะยืดได้นี่กลายเป็น
ยืดไม่ได้
ยืดได้นี่กลายเป็นสลาม
เดี๋ยวมันขาด ห้ามยืดนะคะยืดได้ก็ยืดได้แค่เนี้ย
สลามแข็ง
ติ๊งติ๊งติ๊ง
นี่ไงเจฟเฟิร์นมันเอาไปทำอย่างนี้
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะขาด
มันเอาไปทำอย่างนี้เด็กนักเรียนต้องเชื่อฟังคุณครูพอเด็กนักเรียนดื้อก็เอาไปติดป๊อกอะตลกเลย
เล่นอย่างนี้ดีกว่า อย่าเอาไปตีหัว นี่ของเฟิร์นถ่ายถ่ายรูปไง มีประโยชน์ถ่ายรูป
เฮ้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 
อืม
แช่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 
น่ากินมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ เฟิร์นกับโฟก็ต้องขอบคุณโฟร์โมสมากเลยที่ส่งของดีๆแบบนี้มาให้
ใช่
ต้องขอบคุณจริงๆนะคะ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย ถ้าชอบก็กด
ไล
ติดตามด้วยนะคะ
ค์กด subscribe กดแชร์
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
คุยกันได้นะคะ
เฮ้ เฮ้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 